วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันสุดท้ายของปี สองห้าห้าแปด วันส่งท้ายปีเก่านะครับ ก็ผมจะพาชมงานรื่นเริงฤดูหนาว และของดีนครลำปาง ก็ที่เห็นนั่นคือประตูทางเข้านะครับ ถ้าเข้ามาแล้วเราก็เจอร้านค้ามากมายนะครับ ปีนี้ผมรู้สึกว่าร้านค้ามีมากเป็นพิเศษ เดี๋ยวผม พาปั่นจักรยาน พาชมสถานที่ภายในบริเวณงานนะครับ ก็ เริ่มต้นเราก็จะ ตรงไป ในสนามกีฬาแต่ไม่เข้าไปนะฮะเราจะเลี้ยวซ้าย เจอร้านค้านะครับ ร้านค้าสองข้างทางก็มีเสื้อผ้า นะครับ แน่นอน เสื้อผ้าแล้วก็ต้องมีรองเท้า ครับ อ่า อีกสักพักหนึ่งก็จะเริ่มแออัดมีการจราจรคับคั่งแล้ว ตอนนี้เวลาสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ก็ มีคนเยอะขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ค่อยๆปั่นไปนะฮะ มีหมวกครับ มีหมวก มีเสื้อ มีซีดีหนัง เมื่อคืนผมได้แวะร้านนี้
จ้า
มีโทรศัพท์ นะครับ โทรศัพท์ แล้วก็มี
เอาแวะชมแวะชมก่อนได้เลือกสีเลือกลายเลยนะคะ
กระเป๋า ปั่นไม่ค่อยได้นะครับ ปั่นคนเดียว
สี่เก้าร้อยเก้าเก้าเท่านั้นจ้ะ
อีกมือถือกล้อง
ถูกใจไปไหนใส่ถุงใส่ห่อด้านหน้าได้เลยนะคะ
กางเกง ชุดชั้นในก็มี
เลือกสีเลือกลายกันก่อนเลยจ้า
ครับสวยงาม โซนนี้จะเป็น
มีหลายแบบหลายลายให้เลือกเลยนะคะ
ของใช้ไปเยอะนะครับ
กระเป๋าใส่เงินล้านเลือกกันเลยจ้า
ผ้าม่าน
สองร้อยสี่สิบแปด
มีรองเท้า
แวะชมก่อนได้
นะครับ มีรองเท้า มีเสื้อผ้า ตอนนี้คนเริ่มเดินแล้วนะครับ
จ้าสินค้ามากมายนะคะรอให้ท่านเลือกหาซื้อหา
สามสิบเอ็ด คนเริ่มเดินแล้ว
ซื้อขายกันอยู่นะคะในราคาที่ถูกกว่าราคาท้องตลาดเลย
เข็มขัดฮะ มีแว่นตา
อยากได้กระเป๋าแบบใหม่ๆอยากเปลี่ยนสินค้าอยากเปลี่ยนกระเป๋ารับช่วงปีใหม่นะคะ
บางร้านก็จะมีเครื่องเสียง นะครับ
มองหากระเป๋าแบบสวยๆแวะเข้ามาด้านในไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสินค้าของเราร้อยเก้าเก้าเท่านั้นนะคะ
มีเครื่องประดับ เยอะเลย เสียงผมสู้ร้านนี้ไม่ได้แน่เลยกระเป๋า
จากราคาปกติสองร้อยห้าสิบและพิเศษเลยนะคะสำหรับช่วงงานกาชาด
เก้าสิบเก้าบาท ลดราคาเยอะเลยนะครับ
งานฤดูหนาวของเรานะคะชอบไปไหนแบบไหนหยิบได้ซื้อได้ในราคาย่อมเยานะคะเลือกสีเลือกลายได้เลยนะคะชอบสีไหนลายไหนนะคะบอกได้ถามได้ในราคาย่อมเยาทุกแบบทุกใบเลยนะคะเพียงร้อยเก้าสิบเก้าบาท
คนเยอะแยะ มีครีม มี เครื่องมือช่าง เครื่องมือช่าง
แฟชั่นแบบสวยๆแบบใหม่ๆก็ร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองช่องสาม
มีอุปกรณ์ระยิบระยับ
ถามว่านะ
ช่อง
เมื่อคืนผมมาแวะตรงนี้ด้วยนะครับ
พี่ครับ
เป็นของเล่น
ค่ะ
ครบไม่ครบ ผมดิพี่พี่ซื้อตามท้องตลาดนะชิ้นเดียวเท่าไหร่ร้อยเก้าสิบบาทเอางี้พี่เขาถามว่าใครมีเหรียญบาทแล้วยกมาขึ้นเลย
พวกรถวิทยุบังคับนะฮะ มาจุดนี้เป็นประจำทุกปี นะครับ
มีกี่เหรียญครับ
ห้ามถ่ายคลิปด้วยนะฮะ ครั้งก่อนนะฮะ
กี่เหรียญ สองเหรียญไอพี่ผมบอกเลยนะใครมีหลายเหรียญได้เปรียบเพราะว่าอะไรพี่สมมติว่าพี่ฟังก่อนนะเดี๋ยวรอคนที่ยังไม่ได้ของเล่นชุดนี้ดูนะพี่ฟังก่อนนะ
ไม่รู้กลัวอะไร ครับ เริ่มโล่งแล้ว ตอนนี้จะมีโซนอาหาร
ใครมีเหรียญบาทสมมติว่า
มีหมูยอ ทอด ของทอด ของหวาน